30นะวุ้นกะว่าเนี่ยพออายุ30ฉันจะไม่ใส่ขาสั้นละก็เลือกที่ไปที่มันเหมาะสมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็จะมีภาพออกมาบ้างว่าแบบเอ้ยวุ้นใส่ขาสั้นไปเดินสยามนะวุ้นแบบมีภาพเพิ่มสมัยก่อนมี gossip ไงแบบปาปารัสซี่ก็จะแบบอ่ะนี่ขาสั้นอีกแล้วซึ่งเวลาใส่ขายาวเราอาจจะไม่ได้ออกไปเดินให้คนเห็นก็ได้
ใช่ ใช่ ยิ่งโตยิ่งแซ่บ
ใช้คำว่าโตนี่ดีใจมากเลยค่ะ <laughs> อย่าใช้คำนั้น
ดีนะ
คืออยากรู้เพราะเราใช้คำว่ายิ่งโตยิ่งแซ่บ
เออ
เหมือนว่าความแซ่บเนี่ยมันมาแบบพอเหมือนเราโตขึ้นเราก็เหมือนแซ่บขึ้นแซ่บขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ไม่นะมันก็จะมีช่วงแบบ อย่างวัยรุ่นอ่ะมันก็จะมีช่วงที่แบบอุ๊ยแซบดีกว่าแบบว่ามันมีโอกาสแซบอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานความแซบของแต่ละคนมันเป็นยังไงแต่บางคนมันก็บอกอ่ะ
อ่า
เออ
แต่งตัวแบบนี้รูปร่างแบบนี้หรืองานแบบนี้การพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับวุ้นอะมันเป็นช่วงๆมากกว่าแต่ว่าถามว่าช่วงเนี้ยถ้าเทียบกับคนอายุเท่ากันวัยเดียวกันอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
เขาก็จะแบบอาจจะไม่ค่อยแต่งตัวมากมายแล้วก็ยังมีอยู่นะเพื่อนๆพี่หลายคนก็แบบอายุมากกว่าเราเขาก็ยังแบบแต่งตัวกันแซ่บๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนที่ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นแม่บ้านหรือว่าบางคนที่เขาแบบเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ขี้เกียจเขาอาจจะแบบไม่ได้แต่งตัวเยอะมากแต่ว่าก็จะมี
อืม
อืม
บางคนบางกลุ่มที่แบบเป็นแม่แต่ว่าแซ่บกว่าเราอีกก็มีมันก็แล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่คือการแต่งตัวของคุณวุ้นเส้นท่านผู้ชมฮะหลายๆครั้งที่เราเคยถามคุณวุ้นเส้นว่าครับวุ้นเส้น ทำไมคือ ใส่ mini skirt ได้สวยงามมากเธอยิ่งใส่สั้นยิ่งสวย
แล้วดูแบบ ใช่
แล้วไม่ได้ดูโป๊ด้วยถามคำถามนี้ วุ้นครับถ้าแฟชั่นมันเปลี่ยนไป
อืมอืม
แล้ววันหนึ่งจะต้องใส่เป็น midi skirt เนาะ
ค่ะ
วุ้นจะทำยังไงล่ะเนี่ย
วุ้นก็ใส่ค่ะจริงๆอ่ะตอนที่วุ้นอายุประมาณ30นะวุ้นกะว่าเนี่ยพออายุ30ฉันจะไม่ใส่ขาสั้นละ
อืม
เพราะว่าเราใส่มาตั้งแต่อายุ18 19ใช่ปะขาสั้นแบบว่าสายเดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใส่ขาสั้นตลอดเลยใช่ไหม
ก็ไม่ตลอดค่ะแต่ว่ามันน่าจะเป็นภาพที่คนเห็นเยอะมากกว่าเพราะวุ้นเป็นคนที่แบบลุคแบบสบายๆแบบใส่ชุดอยู่บ้านก็อาจจะออกไปเดินเล่นข้างนอกได้พอสมัยนั้นมันไม่ค่อยมีคนใส่ขาสั้นออกไปแบบนู่นแต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
ใครๆก็ใส่เพราะว่าอากาศบ้านเรามันก็ร้อนแล้วก็เลือกที่ที่ไปไม่ใช่ว่าแบบใส่ไปมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคะก็เลือกที่ไปที่มันเหมาะสมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็จะมีภาพออกมาบ้างว่าแบบเอ้ยวุ้นใส่ขาสั้นไปเดินสยามนะวุ้นแบบมีภาพเพิ่มสมัยก่อนมี
อืม
gossip ไงแบบปาปารัสซี่ก็จะแบบอ่ะนี่ขาสั้นอีกแล้วซึ่งเวลาใส่ขายาวเราอาจจะไม่ได้ออกไปเดินให้คนเห็นก็ได้นึกออกปะแต่จริงๆอะวุ้นใส่เสื้อผ้าหลายสไตล์แล้วตอนนั้นวุ้นอายุ30วุ้นก็กะว่าแบบ30ฉันจะไม่ใส่ขาสั้นละเพราะว่ารู้สึกว่า
ใช่ ใช่ อืม
เออแก่ละเออแก่ละพอละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เราใส่มาเยอะแล้ว
วันนี้ยังขาสั้นอยู่เลย
อืม
ประเด็นคือ แบบขี้เกียจซื้อเสื้อผ้าใหม่
อ่า
ก็มีเหมือนกันเพราะแล้วก็พอหุ่นเรามันไม่ค่อยเปลี่ยนมากอะแพทนึกออกป่ะคือหุ่นที่มันก็จะแบบประมาณเนี้ยอาจจะอ้วนขึ้นผอมลงแบบ นิดหน่อย
อืม
ไม่เยอะมากก็เลยใส่เสื้อผ้าซ้ำๆบางตัวแบบ10ปีแล้วก็ยังใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกแบบกางเกงขาสั้นก็เก็บไว้นานก็ยังใส่ได้อยู่